ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ยายนั่งอยู่ที่ เครือของกล้วยน้ำว้าที่มันโค่นล้มค่ะ ต้นหลังบ้านเนี่ยวันก่อนลมแรงมันก็โค่นล้ม กล้วยนี้ก็ไม่จัด เราก็ปล่อยมาวางไว้ตรงสแลนตรงนี้ค่ะ นะ มันก็สุก ลองชิมแล้วก็กินได้แต่ไม่หวานมาก กล้วยที่บ้านเราเยอะไม่เป็นไร เป็นอาหารนกไป แต่วันนี้ยายจะมา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาเพิ่มมูลค่าให้กล้วยตรงนี้ค่ะ นะ ให้มันเป็นปุ๋ยชั้นดีของต้นไม้เราค่ะ นะ เท่าที่ยายศึกษามาก็กล้วยเนี่ยถือว่ามีโพแทสเซียมสูง นะ แล้วก็มีไฟเบอร์ มีอะไรต่ออะไร มีความหวานเนี่ย นะ น้ำตาลความหวานของมัน ซึ่งมันก็เหมาะกับพืชเหมือนกัน บางครั้งเราก็มาทำ ฮอร์โมนกล้วยน้ำว้า หรือกล้วยน้ำว้าหมักเนี่ยค่ะ แต่วันนี้ยาย สะดวกที่สุดโดยการ เด็ดกล้วยเนี่ยค่ะ เราจะมาลองทำกันดู แต่ดีแน่ๆค่ะนะ แต่วันนี้ยายจะทำให้ดูเลยค่ะ ตรงต้นมะม่วงเบาของเราค่ะ ตอนนี้ยายก็ พามาที่ต้นมะม่วงเบาต้นนี้ เพื่อน FC คงยังจำได้นะคะว่า ครั้งหนึ่งตอนที่ยายซื้อมาแล้วยายก็มาปลูกเนี่ยค่ะ เราก็ไปเก็บมูลไส้เดือนมาจากต้นไม่ใช่มูลไส้เดือนค่ะ ตัวไส้เดือนมาจาก ต้นส้มจี๊ดของเราค่ะ ซึ่งเยอะเลยหลายตัวก่อนที่ยายจะปลูกยายก็จะเอาไส้เดือนมาไว้ตรงก้นหลุม ป่านนี้คงออกลูกออกหลานไปเยอะแล้วเหมือนกันนะ จะเห็นว่าที่ยายปลูกไว้เนี่ย ยายก็เอาใบกระถินมาโปะๆซึ่งมีไนโตรเจนมีอะไรเราก็ทำไปตาม กำลังของเราค่ะนะยายก็ไม่ได้เป็น ชาวสวนที่มาแต่กำเนิดค่ะนะที่บ้านยายเนี่ย พ่อแม่ก็ทำธุรกิจการค้า นะการค้า ท้องนาหรือนาก็ทำ พอกินแค่นั้นเองไม่ได้เป็นอาชีพค่ะ อาชีพก็เป็นพ่อค้าแม่ค้า แม่ก็ขายหมูเขียงพ่อก็มีรถบรรทุกรถสำหรับขน พวกเครื่องก่อสร้างอะไรตอนหลังก็ขายเครื่องก่อสร้างตรงโน้นไป ยายก็เป็นข้าราชการครูมาตลอด 30 กว่าปีเกือบ 40 ปี 38 นะคะ แล้วก็เกษียณมาเป็นปีที่ 8 แล้ว ทีนี้เราก็เรียนรู้ไปอะค่ะนะการศึกษามันมีไม่รู้จบ วันนี้ยายก็เอากล้วยเนี้ยค่ะ จะมา กลบไว้ตรงใกล้ๆกับต้น มะม่วงเบาของเราเนี่ยค่ะ ต้องเบาๆนิดนึงนะคะมันกำลัง ยืน ก็เรียกว่าตั้งตัวได้ค่ะยายซื้อมาเนี่ยใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ลงไป ไม่ต้องลึกมากค่ะก็บี้บี้ไป บี้บี้ไป แล้วก็ใช้ดินกลบ ทำเท่าที่ทำได้อะใช้ดินกลบ แค่นี้ค่ะ แค่นี้ก็โอเคละ ยายถือว่า เราก็ป้อนอาหารให้มันนะคะป้อนอาหารให้มันตอนนี้ยายก็เปิดน้ำไว้เห็นไหมว่ามันก็เริ่มที่จะแตกยอดใหม่แล้ว ยอดเก่ายายก็หักตัดไว้นะที่เราซื้อมามะม่วงเบาพันธุ์นี้เป็นมะม่วงเบาพันธุ์เตี้ยค่ะ พันธุ์เตี้ยลูกดก นะก็บอกว่าภายใน 7-8 เดือนหรือ1 ปีเนี่ยก็ให้ผลแล้วเดี๋ยวยายจะลองดูนี่ยายลงดินนะคะต้นนี้ลงดินอีกต้นอีก2ต้นอีกต้นหนึ่งก็ลงดิน2ต้นอีกต้นหนึ่งก็ลงกระถาง นะลงกระถางใบใหญ่นิดนึงก็จะลองดูว่า มันจะให้ผลเราดีไหมถ้าสมมุติว่าแค่ต้นเดียวยายก็พอใจละ นะอันนี้เราก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่เราไปให้ปุ๋ยต้นไม้นะคะ กล้วยเรายังชอบเลยพวกนกเนี่ยแถวบ้านยายก็ชอบกระรอกเงี้ย แล้วนับภาษาอะไรต้นไม้มันก็คงชอบด้วยนะมีโพแทสเซียมสูง ไหม มีเป็นน้ำตาลในตัวกล้วย เดี๋ยวมันก็จะบำรุงต้นมะม่วงของเราได้แน่นอนค่ะ นะ นี่ เราก็พามาดูวิธีการใส่ กล้วยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวยายก็จะลอง เอาอีกสัก2 ลูก นะ ลูกเหี่ยวๆเนี่ยแหละค่ะโอ้ยเหนียวขั้วเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย ขั้วเหนียวเหมือนกัน อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป ฝัง ไว้ใต้ต้นพริกของเราแล้วกันค่ะตามมานะคะ นี่ พริกของยายนี่ พริกขี้หนูอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ อยู่ในกระถางนี้ นะยิ่งในกระถางเรายิ่งใส่พวกกล้วยพวกปุ๋ยพวกนี้ลงไปเนี่ยมันไม่ไปไหนเลย มันก็จะบำรุงอยู่ในนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ยายก็ขุด นะใช้เสียมเล็กๆคนที่บ้านทำเองเสียมนี้ เราก็ฝังลงไป นี่แล้วก็กลบ วันนี้ยายตอนนี้ยายไม่ได้เอาถุงมือมานะ กลบ เนี่ยแล้วเดี๋ยวกล้วยนี้มันก็จะเน่าเปื่อยไปแล้วก็เป็นอาหารให้กับ ให้กับต้นพืชของเราค่ะ มานี่พริกขี้หนู เนี่ยเราต้องเด็ดยอดค่ะเนี่ย ในกระถางนี้เป็นพริกขี้หนูหลายต้นเลย ไหม พอได้กินพอได้เก็บนะ โอเคก็พามา ใส่ปุ๋ยด้วย กล้วยน้ำว้า โพแทสเซียม นะ และอีกหลายๆอย่างค่ะ ทำกันนะคะ ใส่ปุ๋ยด้วยกล้วยค่ะ กล้วยงอมกล้วยสุก ดีที่สุด ทำกันนะคะ เดี๋ยวพาไปติดกล้วยอีกทีหนึ่งค่ะเอามาดู ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปซื้อกล้วยที่เรา ไปซื้อก็งอมๆอย่างคราวก่อนที่ยายซื้อมา 4-5 หวี 20 บาทไงแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ ทำปุ๋ยกันเลยปุ๋ยสดปุ๋ยตรงเลยไม่ต้องไปหมักไปอะไรให้เสียเวลา นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ